สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับบ่าวดงอินดี้ครับผม เมื่อนี้เปลี่ยนแนวเปลี่ยนบรรยากาศครับ พาพี่น้องมาต่อนกไก่นานะครับ นกไก่นาหรือว่านกกวักนะครับ กะหนองนี่ครับผม น่าสิมีครับ ยามแลงๆครับผม ยาม ดวงอาทิตย์เริ่มนี่แหละครับ แต่กะยังแดดอยู่ครับ ก็ถือว่าค่ำเนาะครับ ก็มาลองต่อเบิ่งครับ เพราะว่าป่านี่มันเป็น ป่าจอก ป่า บัวเนาะครับ ก็น่าสิมีนกไก่นาครับผม เพราะว่านกเป็ดกะผมเห็นหลายครับ นกเป็ดอยู่นี่ แต่ยังบ่จักวิธีสิเอามันครับ เป็นหนองเลิกครับ หนองใหญ่ครับ อ่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผม เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับผม ผมก็ ตั้งนกปลอมไว้แล้วเนาะครับ นกกะเป็นนกไม้เฮ็ดเอาครับ นกไก่นาเฮาก็ได้ มาครับ เจอกันเลยครับผม ผมกะ สิตั้งกล้องแล้วเนาะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลากะ เลยครับผม บ่มีการพากย์ครับ ตั้งกล้องไว้ครับผม มื้อนี้ โอเคครับผม เจอครับ เข้าบ่เข้าก็รอลุ้นครับ เนี่ยครับ คลิปนี้ก็ถือว่าบ่ประสบความสำเร็จเนาะครับ นกมาครับ แต่ว่าบ่เข้าบ่วงครับ ก็อาจสิเฮาบ่ได้ใส่เป็นแบบแขวนเนาะครับ มันก็เลยตื่นครับ แต่นกยังอยู่ใกล้ๆอยู่ครับ แต่บ่เข้าครับ เดี๋ยวนี้ก็ฮ้องอยู่นี่ครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ นี่ว่านี่ครับ เห็นบ่เนาะ ว่านี่นะครับ เอาเป็นว่ามื้อนี้กะบ่ประสบความสำเร็จคือว่าล่ะครับ กะขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับผม เพราะว่าตอนนี้กะมืดค่ำแล้วครับ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวสิมาแก้มืออยู่ครับ อยู่ในก็ได้ จักสิเป็นขอบหุ่นเฮาบ่คือนกไก่นาก็บ่จักเนาะครับ กะโอเคครับผม เอาแค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับผม